ตัวผมชื่อหน่อย ที่มันแปลว่าน้อยอยากจะบอกแม่เนื้อคลอยประวัติบักหน่อยมันน้อยเสมอไร สาวๆทุกคนถ้าได้รู้รับรองว่าหนาวบักหน่อยจะเล่าคร่าวๆประวัติของบักหน่อยให้ฟัง ไปอยู่อุบลน้องสาวน้ำมันชื่อว่าดาลีโดนบักหน่อยเล่นจักกะจี เสร็จแล้วบักหน่อยก็ทิ้งไปมาอยู่โคราชบักหน่อยก็ฟาดเกือบทุกรายสาวๆนั้นจำขึ้นใจคนอันตรายนั้นชื่อว่าหน่อยมาอยู่ขอนแก่นได้กับน้องแอนนามนหน่อยก็ทิ้งไปอยู่กับอีกคนที่ชื่อวิไลอยู่ยโสธรอยู่ได้สองเดือนหน่อยก็กลับมา ยืมยืมยืนแฟนเก่าที่ชื่อน้องพรอยู่เมืองอุดรและนครพนมน้องแตงคนโตที่อยู่เมืองน้องคายหน่อยก็ทิ้งเขาไปแบบไม่มีเยื่อใยและไม่หวนกลับมา อยู่ชัยภูมิก็โดนหน่อยทิ้งไปทั้งสามคน มาอยู่สกลหน่อยและไม่อยากจะสนใครเพราะหน่อยทิ้งสาวๆไปแล้วห้าคนสาวดาคนงามที่อยู่อยุธยาน้องก็คงไม่ว่าจะหน่อยจะทิ้งเจ้าไปอีกคนประวัติของหน่อยก็บอกแล้วไม่ใช่น้อยนี่แหละคือจุดอันตรายประวัติของหน่อยที่เรามาโอ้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 แค่ครึ่งประวัติของบักหน่อยที่เล่ามา มาอยู่โคราชบักหน่อยก็ฟาดเกือบทุกรายสาวๆนั้นจำขึ้นใจคนอันตรายชื่อว่าน้อยมาอยู่โคราชหน่อยก็ฟาดเกือบทุกรายสาวๆนั้นจำขึ้นใจคนอันตรายนั้นชื่อว่าน้อยมาอยู่ขอนแก่นได้กับน้องแนนแน่มนหน่อยก็ทิ้งไปอยู่กับอีกคนที่ชื่อวิไลอยู่ยโสธรอยู่ได้สองเดือนหน่อยก็กลับมา ยืมยืมยืนแฟนเก่าที่ชื่อน้องพรอยู่เมืองอุดรและนครพนมน้องแตงคนโตที่อยู่เมืองน้องคายหน่อยก็ทิ้งเขาไปแบบไม่มีเยื่อใยและไม่หวนกลับมา ยืนยืนแฟนเก่าที่ชื่อน้องพรอยู่ดักอีกกับน้องอยู่เมืองอุดรและนนามนนายก็ทิ้งไปอยู่กับอีกคนที่ชื่อวิไลอยู่ยโสธรอยู่ได้สองเดือนนายก็กลับมายืมยืนแฟนเก่าที่ชื่อน้องพันอยู่อุดรและนครพนมน้องแฟนคนโตที่อยู่เมืองน้องคายนายก็ทิ้งเขาไปแบบไม่มีเยื่อใยและไม่หวนกลับมาอยู่ชัยภูมิก็โดนนายทิ้งไปทั้งสามคนมาอยู่สกลหน่อยเลยไม่อยากจะสนใคร พอหน่อยทิ้งสาวๆไปแล้วห้าคนสาวดาคนงามที่อยู่อยุธยาน้องก็คงไม่ว่าถ้าหน่อยจะทิ้งเจ้าไปอีกคนประวัติของหน่อยก็บอกแล้วไม่ใช่น้อยนี่แหละคือจุดอันตรายประวัติของหน่อยที่เรามา แค่ครึ่งหนึ่งประวัติของบักหน่อยที่เล่ามา